12 กุมภาพันธ์ 2564 วันขอเงินพระจันทร์ ใน1เดือนมีแค่วันเดียวนะ ใครที่บอกว่าอยากจะขอเงินพระจันทร์อย่างโน้นอย่างนี้ขอด้วยตัวเอง ก็ทำได้เช่นเดียวกันไปยืนอยู่ท่ามกลาง กลางแจ้งเนาะขอไป แต่ถ้าหากว่าอยากได้แรงๆเน้นๆ อาจารย์แนะนำมีเทียนอยู่2อย่างที่อยากให้พวกเราได้รู้จัก เทียนอย่างแรกนะ ในวันฤกษ์ดี ให้เราเนี่ยส่งชื่อสกุลนะ มาจุดเทียนราหูมนต์เสน่ห์ซึ่งเป็นเทียนที่เน้นให้ชีวิตของเรานะ มีเสน่ห์ถ้าคนที่มีคนรักอยู่แล้วเน้นให้ความรักแน่นแฟ้น แต่ถ้าใครบอกขอเน้นเงินได้ไหมอาจารย์ ขอเน้นเงินให้ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนราหูโคตรเศรษฐีที่ได้เงินทุกทางไม่ว่าจะเป็นเงินจากการทำงาน เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือเงินจากสายเปย์เขาให้ ดังนั้นอยากได้แบบไหนนะ ก็มาจุดนะส่งชื่อสกุลมาจุดให้เราอาจารย์จะทำการอธิษฐานจิตให้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นี้วันขอเงินพระจันทร์